สวัสดีค่ะ ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot Speak นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์ดวงความรักความสัมพันธ์ของไตรมาสที่ 4 ของชาวราศีเมษค่ะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 มีนาถึง 19 เมษายนนะคะ สำหรับชาวราศีเมษ คุณเมษค่ะ ก่อนหน้านี้ปูคิดว่าคุณน่าจะเจออะไรที่มันสาหัสมามากๆนะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกเสียอกเสียใจแล้วก็ไม่โอเคเลย อาจจะเป็นเรื่องของการที่ถูก หักหลังถูกทรยศนะคะ ถูกแทงข้างหลัง โดยเฉพาะในเรื่องของความรักสามเศร้านะคะ คุณรู้สึกโดนทำร้ายมาหนักมากนะคะ มันเป็นไพ่ของ 10 ดาบกับ 3 ดาบเกิดขึ้นมา เป็นไพ่ของการที่คุณรู้สึกทรมาน นอนร้องไห้ ความเสียใจ การเจ็บปวดนะคะ เป็นอะไรที่มันหนักหนาสาหัสจริงๆเนาะ ทีนี้มันก็อยู่ในช่วงของการที่คุณกำลังทำใจ move on แหละ คุณเป็นคนเก่งนะคะ คุณเป็นคนที่มีทิฐิอีโก้ คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนธาตุไฟ คุณพร้อมที่จะ move on ไปแล้วนะคะ เลข Six of Cups เข้ามาเนี่ย มันเป็นไพ่ของการที่ว่าคุณอะ พร้อม move on นะคะ แล้วก็อยากที่จะไปอยู่คนเดียวสักพักหนึ่ง ในใจลึกๆคุณรอเขาหรือเปล่า ปูต้องถามอย่างนี้นะ เพราะว่ามันเป็นไพ่ของการที่คุณยังรอใครสักคนให้เขากลับมา แต่มันเหมือนกับว่ากลับมาปรับความเข้าใจกัน ปรับกลับมาเพื่อที่จะมาพูดคุยกัน กลับมาเพื่อที่จะมาแบบรักกันเหมือนเดิม มีอะไรอยากพูดกับเขาเต็มไปหมดเลย แต่ด้วยทิฐิด้วยอีโก้นะคะ คุณก็เลยทำได้แต่เฉยๆเนาะ เพราะฉะนั้นใน 3 เดือนนี้สำหรับคนโสดชาวราศีเมษก็คือว่ายังไม่มีรักใหม่เข้ามานะคะ คุณยังรอรักเก่าอยู่ แต่ก็เป็นการรอในลักษณะของการที่แบบตามภาษาเมษน่ะคือปากหนักนะคะ ไม่มีการง้อ ไม่มีการโทรไปคุย ไม่มีการชวน ไม่มีอะไรกันเกิดขึ้นทั้งนั้น คุณจะปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นแบบ เขาเรียกว่า ปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปตาม <laughs> เขาเรียกอะไรนะ ไปตามโชคชะตา อ่าฮะ ถ้าเจอกันก็คุยกัน ถ้าเขาอยากกลับมาก็กลับมา แต่ว่าจะให้คุณแบบไปคุยกับเขาอย่างเงี้ย คุณก็ไม่ไป เพราะคุณก็มีความรู้สึกว่าเขาอะ เป็นคนผิด เขาจะต้องกลับมาง้อเราสิ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ปูขอดูนะคะว่าที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นเนาะ ที่ผ่านมาคุณได้ Queen of Cups ได้ 1ไม้เท้านะคะ ได้6ไม้เท้า ได้ King of Pentacles คุณคุยกับใครคนใดคนหนึ่งเนาะที่มันเริ่มต้นด้วย passion เริ่มต้นอาจจะรู้จักกันที่ทำงานก็ได้ หรือว่าเริ่มต้นจากการที่ เจอกันในสถานที่ที่มันแบบ เป็นโชคบังเอิญนะคะ จะมีการพูดคุยกัน มีการพูดคุยกันเกิดขึ้น แล้วมันมีการคลิก แล้วคุณก็ คุยกันมานานนะไพ่มันไม่ได้คุยกันแบบแค่เดือน2เดือนแล้วจบ แต่ว่ามันคุยกันมา3เดือน4เดือน คุยกันมา6เดือน บางคนคุยกันเป็นปี คุยกันมาเพื่อที่จะแบบคุณจะช้า คุณจะค่อยเป็นค่อยไป คุณจะค่อยมาแบบรู้จักกันไปทีละเล็กทีละน้อย ตัวเขาเองก็เป็นคนที่ไม่ได้เร่งรัดอะไร เขาก็จะไว้ฟอร์มของเขาเหมือนกัน เพราะว่าตัวเขาได้ King of Pentacles เขาก็เป็นคนที่ฉลาดคิดฉลาดเลือกนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไตร่ตรองเหมือนกัน คุณก็เลยมีความรู้สึกว่าโอเค ความสัมพันธ์นี้มันไม่รีบก็ได้ คุณได้หนึ่งไม้เท้ากับ1ดาบเข้ามา มันเป็นไพ่ของการเริ่มต้นใหม่ๆ เป็นไพ่ของการที่จริงจังนะคะ ครั้งนี้มากๆเนาะ แต่แล้วเนี่ยเหมือนคุณไปจับโปะได้ แล้วปุ่มก็มองว่ามันได้ไพ่แบบ7ดาบ3ดาบเข้ามา มันเป็นการจับโปะว่าเขาอาจจะคุยกับใครอีกคนหนึ่ง เรียนรู้ใครอีกคนหนึ่ง หรือเขาอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วนะคะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้จบลง เพราะฉะนั้นใน3เดือนนี้นะ มันจะเป็นช่วงของการเยียวยาจิตใจนะคะ เป็นช่วงของการแบบ move on จริงๆนะคะ เป็นการ move on ที่ คุณจะไม่ ทำอะไรเลย คุณจะอยู่นิ่งๆ อยู่เยียวยาตัวเองนะคะ อยู่เพื่อที่จะแบบ ให้ตัวเองดีขึ้น ได้ไพ่ Chariot ได้ไพ่3เหรียญนะคะ ได้ไพ่1ดาบ อัศวินถือดาบเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นใน3เดือนนี้ถามว่ามีใครเข้ามาไหม มีคนเข้ามาจีบคุณนะ คนโสดจะมีคนที่เข้ามาจีบคุณนะคะ เข้ามาขอทำความรู้จักกับคุณ แต่ว่ามันเป็นไพ่ของการที่ คุณเองก็ยังเข็ดจากรักเก่า คุณเองก็ยังกล้ากลัวนะคะ ก็ยังไม่ได้เปิดใจมาก แต่ว่าเขาก็จะเป็นลักษณะของการที่เข้ามาลุกมากนะคะ แล้วก็เข้ามาแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ไปเนาะ ก็ระวังนิดนึง เพราะว่ามันก็อาจจะเป็นช่วงของการที่คุณกำลังเหงา คุณต้องการใคร พอคนนี้เข้ามาแล้วมันก็ยังแบบเหมือนเหตุการณ์จะซ้ำเดิมเลยอะ ก็คือเข้ามาแล้วอาจจะมาแบบหวังประโยชน์อะไรบางอย่าง พอได้แล้วเขาก็จากไปนะคะ บางคนก็เข้ามาเพื่อที่จะแบบ เขาเรียกว่าเข้ามา ทดสอบเสน่ห์ตัวเองอย่างนี้ก็ได้นะคะ มันก็เลยทำให้คุณแบบ เบื่อผู้ชายไปช่วงหนึ่ง เพราะฉะนั้น3เดือนนี้คุณก็ยังแบบอยู่นิ่งๆ ไม่ได้ ซีเรียสอะไรมากนักในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คุณจะไปโฟกัสในเรื่องของงานอย่างนี้มากกว่านะคะ Pay attention to the red flag. Religious factor นะคะ Very soon ไพ่บอกมาว่าเร็วๆนี้นะคะ คุณก็จะ move on ได้แล้วแหละ พยายามเคลียร์พลังงานลบออกมาให้หมดนะคะ เพื่อที่คุณจะได้เปิดพลังงานบวกในปีหน้าเริ่มต้นปีด้วยพลังงานบวกเนาะ แล้วก็ใครสักคน หรือหลายคนที่เข้ามาในช่วง 3 เดือนนี้ปูอยากให้คุณเชื่อในสัญชาตญาณเอ๊ะของตัวเอง คนที่เขาเข้ามาแบบปุ่มบาม คนที่เขาเข้ามาแบบ ภาพลักษณ์ดีมาก หรือคนที่เข้ามาแบบทำให้เราวาดฝันอะไรไว้เนี่ย ถ้าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันไม่ใช่มันก็คือไม่ใช่นะคะ หรือเขาเข้ามาแล้วพูดจาแบบเอะอะเอะอะก็ชวนขึ้นเตียง เอะอะเอะอะก็ชวนแบบไปเที่ยวต่างจังหวัดเนี่ย ก็อยากให้คุณคิดไว้ได้เลยนะว่าเขายังไม่ได้มีความแบบชัดเจนกับคุณใน 3 เดือนนี้ เขาอาจจะแค่สนุกชั่วคราวแล้วเขาก็ไปนะคะ หลายคนอาจจะเจอปัญหาที่ตัวคนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะไม่ตรงสเปคก็ได้ เป็นคนที่คุณเองยังรู้สึกถึงการที่มันคบกันคุยกันแล้วมันยังมีคอนฟ lict อยู่ ความรักมันก็เลยยังไม่ได้ไปต่อนะคะ คุณก็เลยจะขอแบบอยู่นิ่งๆ ยังไม่ขอที่จะแบบ มีความรักอะไรจริงจังในช่วงนี้นะคะสำหรับคนโสดเนาะ ส่วนตัวคนมีคู่นะคะ คนมีคู่นี้ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะว่าคุณเจอทำร้ายมาหนักมากนะคะ แล้วก็เป็นช่วงของการที่คุณกำลัง move on อยู่ คุณก็ถามว่าคุณรักเขาไหมคุณรัก เพราะว่าผ่านอะไรกันมาเยอะ คบกันมานานนะคะ แล้วก็อยู่ในช่วงของการที่ทำใจ เป็นช่วงของการทำใจ แล้วคุณก็คาดหวังมากว่า อยากจากกันด้วยดี อยากพูดจากัน อยากปรับความเข้าใจกัน รอเขากลับมา แต่คุณอย่าลืมนะ ว่าก่อนหน้านี้ตอนที่เขาทำเราอ่ะ เขาทำเจ็บมากนะคะสำหรับคนมีคู่ เพราะฉะนั้นในช่วง 3 เดือนนี้มันก็จะเป็นภาวะอารมณ์ของการที่ตัวคุณก็จะอยู่ในช่วงของการเศร้าโศกเสียใจในเรื่องของอดีต การเสียดายนะคะ แล้วก็จะเป็นช่วงของการที่คุณอยากอยู่คนเดียวสักพัก อยู่เพื่อพิจารณาเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น ตกผลึกความคิดนะคะ อยู่ในช่วงของการเยียวยาจิตใจ เยียวยาความคิดนะคะ อยู่ในช่วงของการที่คุณอาจจะหลายคนก็อาจจะไปโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินก็ได้ เพราะว่าปลายปีนี้ราศีเมษก็น่าจะได้เงินก้อนหนึ่งก้อนโตเหมือนกันนะ อาจจะเป็นในเรื่องของการทำธุรกิจก็ได้นะคะ ก็เป็นช่วงของการที่คุณจะเริ่มสบายอกความสบายใจแล้วแหละ แล้วตัวเขาล่ะ ตัวเขาได้ The Star นะคะ เขาได้ King of Cups เขาได้ความเครียดความคิดมาก เขาได้ The World ก็ได้ไพ่ Ace of Swords นะคะ ตัวเขาเองเขาก็มีความเสียใจเหมือนกันนะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่คุณฝั่งเดียวนะคะ ปูมองว่ามันน่าจะมีเรื่องบางอย่างที่มัน เข้าใจผิดกันไหม หรือคุณอาจจะเข้าใจถูกแล้ว แต่ว่าไม่ยอมหันหน้าเข้ามาคุยกัน มันจะเป็นลักษณะของการที่ต่างคนต่างนิ่งอยู่ในโซนของตัวเอง แต่ว่าในใจเนี่ยเจ็บปวดกันทั้งคู่ อยากปรับความเข้าใจกัน อยากคุยกัน อยากกลับมาหากัน แต่ว่าด้วยทิฐิเนี่ย มันก็เลยทำให้แบบนิ่งเฉย ส่วนตัวเขาเองเขาเจ็บปวด เขาอยากกลับมาง้อคุณนะคะ แต่ว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะแบบง้อยังไง หรือเข้ามาด้วยวิธีไหน เขาก็ยังกล้ากลัวๆ เพราะเขาก็มันเป็นไพ่ของการที่ตัวเขาเองเขาก็รู้ตัวเองนะว่าตัวเองผิดนะคะ แต่ว่าเขาก็เลยยังไม่กล้าที่จะกลับมา เป็นคนที่ เซนซิทีฟเหมือนกันนะ ผู้ชายของคุณหรือคู่ของคุณเนี่ยนะคะ แล้ว3เดือนสุดท้ายอะ สิ้นปีจะเป็นยังไง สิ้นปีสำหรับชาวราศีเมษนะคะ คนที่มีคู่เนาะ คนที่มีคู่เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการที่เอาล่ะ ได้แฮงแมนเข้ามาเป็นตัวจบเนี่ย ไพ่ขยายมันก็ออกมาเลยนะคะ ว่าคุณก็จะไปโฟกัสในเรื่องของงาน ในเรื่องของธุรกิจของคุณเป็นหลักนะคะ หลายคนทำกิจการของตัวเองเนาะ หลายคน ไปแบบเขาเรียกว่าไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่มันมั่นคงแล้วนะคะ ก็จะเป็นช่วงของการที่คุณมีความสุขกับตัวเอง แล้วคนที่มีสามีภรรยามีลูกด้วยกันล่ะ มันก็อาจจะเป็นช่วงของการที่เขากลับเข้ามาเพื่อที่จะมาพูดคุยมาเจอลูกมาเจออะไรอย่างนี้อีกครั้งหนึ่งมาขอคืนดี หลายคนอ่ะปูมองว่าเขาก็ยังตัดคุณไม่ขาดนะคะ เขาก็ยังแบบกลับเข้ามาขอโอกาสขอคืนดี แต่ว่าตัวคุณบอกว่าก็ยังไม่ได้ตัดเขาเหมือนกัน ก็ยินดีที่จะเวลคัมแต่ว่าก็ขอดูพฤติกรรมกันไปก่อนมันก็จะเป็นช่วงของการพูดคุย การปรับความเข้าใจกัน แล้วก็พยายามที่จะแบบว่า ลองเชิงกันอะคือมันเป็นไพ่ของการที่ คุณเองก็มีทิฐิ ส่วนตัวเขาเองก็อยากกลับมา แต่ก็ไม่รู้จะกลับมายังไง มันก็เลยทำให้เขานิ่งพอมันต่างคนต่างนิ่งปุ๊บเนี่ย มันก็เลยการที่แบบจะเข้ามาคุยกัน มันก็เลยเป็นลักษณะของการประดักประเดิกเนาะ เป็นลักษณะของการที่ยังแบบ ไม่รู้จะเข้ามายังไง สำหรับหลายคนอะถ้าการที่เขากลับเข้ามานะคะ มันก็จะเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์ไปในอีกขั้นหนึ่งไปเลยนะคะ มีการกลับเข้ามาพูดคุยกัน มีการกลับเข้ามาที่จะให้สัญญาว่าที่ฉันจะทำตัวดีขึ้น เธอจะเป็นแบบ number one ของฉันจริงๆ ฉันจะให้ status เธอที่มันชัดเจน เขาจะเข้ามาพูดจาหวานล้อมนะคะ เพื่อให้คุณกลับไปเป็นของเขานะคะ แต่ว่าไพ่มันก็บอกว่าอยากให้คุณแบบ free yourself นะคะ ในเมื่อเราตัดสินใจที่จะ move on แล้วก็ move on ไปเลยนะคะ แล้วก็ไปเจอกับความรักที่ดี ความรักใหม่ๆนะคะ ที่มันจะเกิดขึ้น แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย มันก็เป็นไปได้เหมือนกันว่า ไพ่อยากให้คุณปลดปล่อยสิ่งที่มัน พันธนาการในความรู้สึกของคุณนะคะ อาจจะให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งเพื่อกลับมาเป็นความรักใหม่ของคุณก็ได้นะคะ แล้วก็ความรักครั้งนี้มันก็จะดีขึ้น คือที่ปูแปลได้2อย่างเนี่ย เพราะว่ามันยังไม่ได้มีไพ่ของความรักใหม่ ในพลังงานหลักนะคะ มันจะเป็นลักษณะของการที่คุณก็ยังรอเขา แล้วก็ยังรักเขาอยู่นั่นแหละ มันก็ยังเป็นอาจจะเป็นรักใหม่กับคนเดิมอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็สำหรับชาวราศีเมษก็มีแต่เพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ ดวงรายเดือนเนาะ ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ